สวัสดีนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 11 แล้วนะคะ ที่บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลร่วมกับกองทัพบก เราได้ทำโครงการ Million Gift Million Smile ครั้งที่ 11 นะคะ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ระดมของขวัญได้มากกว่าถึง 2 ล้านชิ้น จากประชาชนทั่วไปลูกค้าและคู่ค้าของบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ ได้มีความเมตตาและก็ส่งของขวัญมาให้กับน้องๆที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้
เดอะวันยินดีที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับ โดยที่ได้มีโอกาสได้มอบความสุขให้กับน้องๆใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านคะแนนเดอะวันในโอกาสนี้ขอเชิญชวนสมาชิกเดอะวันทุกคนนะที่มีคะแนนอยู่สามารถจะเข้ามาแลก point เพื่อส่งความสุขให้กับน้องๆ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ครับ
มาร่วมกันนำของขวัญมามอบให้กับน้องๆเยาวชนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ สามารถที่จะนำมามอบได้จนถึงวันที่ 27 ธันวานี้นะครับ ที่เซ็นทรัลเอมบาซีชั้น 5 นะครับ น้องๆรอของขวัญจากพวกเราทุกคนอยู่นะครับ